ชายหญิงนะครับจดทะเบียนหย่ากันแล้วเนี่ยสามารถที่จะจดทะเบียนสมรสกับ คนอื่นได้ทันทีหรือไม่นะครับหากเป็นฝ่ายชายนะครับสามารถที่จะจดทะเบียนสมรสกับหญิงอื่นได้ทันทีนะครับแต่ฝ่ายหญิงนะครับกลับทำไม่ได้นะครับต้องรอระยะเวลาสามร้อยสิบวันนับตั้งแต่วันที่ จดทะเบียนหย่านั่นเองนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับกำหนดไว้ว่าหญิงที่สามีตายนะครับหรือ การสมรสสิ้นสุดลงด้วยเหตุประการอื่นๆนะครับจะทำการสมรสใหม่ได้ก็ต่อเมื่อการสิ้นสุดแห่งการสมรสได้ผ่านพ้นระยะเวลาไปแล้วนะครับไม่น้อยกว่าสามร้อยสิบวันนะทำไมถึงต้องสามร้อยสิบวันนะครับทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันข้อพิพาทในอนาคตนะครับกล่าวคือ หากยอมให้ฝ่ายหญิงสมรสกับชายนั้นในทันทีนะครับ ในระหว่างที่เกิดมานะครับ อาจสับสนได้นะครับว่า ใครจะเป็นพ่อของเด็กอ่า ระหว่างสามีคนเก่านะครับกับสามีคนใหม่ทำให้ยากต่อการ เลี้ยงดูบุตรนะครับในการจัดการแบ่งมรดกต่างๆด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยผู้หญิงนะครับจะต้องเว้นระยะเวลานะครับก่อนจดทะเบียนสมรสใหม่นะครับเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าสามร้อยสิบวันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการจดทะเบียนสมรสใหม่นะครับได้ก็ต่อเมื่อคลอดบุตรแล้วนะครับในระหว่างที่สมรสกับคู่สมรสเดิมนะครับมีใบรับรองแพทย์ว่าไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับหรือว่าศาลมีคำสั่งให้สมรสได้